เรียนประธานที่เคารพดิฉันพนิดามงคลสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมุทรปราการเขต1อำเภอเมืองตำบลปากน้ำไทยบ้านบางเมืองบางโปรงบางด้วนพรรคประชาชนค่ะวันนี้ดิฉันขอมีส่วนร่วมในการอภิปรายสนับสนุนร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเพิ่มเติมหมวด 15/1 ว่าด้วยกลไกการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เสนอโดยคุณพริษฐ์ วัชรสินธุและคณะ เพราะดิฉันเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งค่ะท่านประธานว่ารัฐธรรมนูญคือสัญญาประชาคมที่เกิดขึ้นระหว่างประชาชนกับอำนาจรัฐและหากสัญญานี้ไม่ได้เกิดจากเจตจำนงของประชาชนก็ไม่อาจเรียกได้ว่าประเทศนี้ปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริงเพราะหลักการพื้นฐานง่ายๆที่สำคัญที่สุดที่เราต้องร่วมกันปกป้องก็คืออำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน กว่า 8 ปีที่ผ่านมาค่ะที่เราอยู่ร่วมกับรัฐธรรมนูญปี 60 ผลพวงจากคณะรัฐประหารที่ออกแบบมาให้อำนาจรัฐลอยตัวอยู่เหนือประชาชนเราทุกคนต่างเห็นตรงกันแล้วค่ะว่ามันไม่ได้สร้างเสถียรภาพทางการเมืองแต่กลับทำให้การเมืองขาดประสิทธิภาพขาดความโปร่งใสไม่สร้างความเชื่อมั่นในระบบตรวจสอบทำให้กลไกรัฐขาดความรับผิดชอบและไม่ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนเกิดการใช้อำนาจอย่างฉ้อฉลตามแรงจูงใจทางการเมืองจนเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศเพราะปัญหาสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงฉบับนี้ก็คือระบบตรวจสอบถ่วงดุลหลักอย่างศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระนั้นถูกออกแบบมาให้ไม่ต้องรับผิดชอบต่อประชาชน โครงสร้างอำนาจถูกออกแบบให้อำนาจที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งสามารถกำหนดชะตากรรมของอำนาจที่มาจากประชาชนและที่สำคัญสามารถกำหนดชะตากรรมของประชาชนคนทั้งประเทศได้ ท่านประธานคะดิฉันจะขอยกตัวอย่างให้ทุกท่านเห็นภาพชัดๆง่ายๆในระยะเวลาเพียง2ปีที่ผ่านมาประเทศไทยเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีไปแล้วถึง3คนซึ่งเป็นผลมาจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแต่ไม่มีใครในระบบการเมืองนี้ต้องออกมาแสดงความรับผิดชอบว่าการที่รัฐบาลอยู่ได้ไม่นานขาดเสถียรภาพมันส่งผลกระทบต่อประชาชนอย่างไร นโยบายต่างๆที่ให้คำมั่นสัญญากับประชาชนไว้ก็ขาดความต่อเนื่องฝ่ายราชการก็เกิดความสับสนในแนวทางการปฏิบัติเกิดความติดขัดล่าช้าในวิธีการงบประมาณนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งก็ขาดสมาธิในการทำงานบริหารประเทศค่ะเพราะต้องมานั่งกังวลว่าจะโดนนิติสงครามเล่นงานถูกตัดสิทธิทางการเมืองหรือยุบพรรคได้ตลอดเวลา ท่านประธานคะเราเพิ่งผ่านการเลือกตั้งอบจ.ที่กกต.คณะกรรมการการเลือกตั้งจัดขึ้นในวันเสาร์ที่แม้ประชาชนทั่วประเทศจะส่งเสียงสะท้อนคัดค้านว่าไม่สะดวกไปใช้สิทธิ์คนสมุทรปราการร้องเรียนดิฉันมาเป็นจำนวนมากค่ะเพราะเขาทำงานโรงงานหยุดวันอาทิตย์วันเดียวผลออกมาคือมีผู้ใช้สิทธิ์เพียง 50% ลดลงกว่าครั้งก่อนถึง 10% แต่กลับไม่มีใครต้องมาแสดงความรับผิดชอบค่ะกกต.ถูกตั้งคำถามก็ไม่มีคำตอบทั้งที่การเลือกตั้งท้องถิ่นส่งผลอย่างมากต่อปากท้องของพี่น้องประชาชนในจังหวัดนั้นๆสำคัญต่อการพัฒนาสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานที่ส่งผลต่อชีวิตประจำวันของทุกคนแต่ก็เป็นกกต.เองที่สร้างอุปสรรคในการมีส่วนร่วมของทุกคนไม่หนำซ้ำยังขาดความน่าเชื่อถือในการบริหารการเลือกตั้งค่ะย้อนไปปี 62 ที่มีการปรับสูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อหลังการเลือกตั้งจนกระทบต่อจำนวนเก้าอี้ของสสในรัฐสภาหรือจะเป็นการจัดการเลือกตั้งสวที่ขาดความโปร่งใสอย่างชัดเจนก็เป็นกกต.เองที่ทำให้ประชาชนไม่เชื่อมั่นในการเลือกตั้งเกิดวิกฤตศรัทธาในระบบผู้แทน หรือจะเป็นองค์กรตรวจสอบถ่วงดุลหลักค่ะด้านการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันอย่างปปช.สตง.ที่ถูกตั้งคำถามหนักเรื่องความเท่าเทียมการปฏิบัติตน2มาตรฐานคดีของผู้มีอำนาจไม่คิดจะแตะล่าสุดก็มีเหตุการณ์ที่ประชาชนทั้งประเทศได้เห็นในคลิปแล้วว่าประธานปปช.ไปเข้าพบประธานรัฐสภาเป็นการส่วนตัว จนเกิดคำถามถึงความเป็นอิสระขององค์กรตรวจสอบสูงสุด หรือแม้แต่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินค่ะที่ตรวจสอบการใช้เงินของภาครัฐทุกบาททุกสตางค์เข้มงวดทุกระเบียบนิ้วแต่เหตุการณ์สำนักงานตึกตัวเองถล่มจนมีผู้เสียชีวิตหลายสิบรายก็เป็นการเปิดแผลให้เราได้เห็นถึงการจัดซื้อจัดจ้างที่ค้านต่อสายตาสาธารณะขององค์กรเอง แล้วเหตุการณ์นี้ก็ยังไม่ได้มีใครในหน่วยงานต้องมาแสดงความรับผิดชอบอย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ เมื่อคำวินิจฉัยทางการเมืองมีค่าน้ำหนักเท่ากับการยกเลิกเสียงเลือกตั้งประชาธิปไตยของเรากำลังถูกถอนรากองค์กรอิสระที่ไม่อิสระไม่ได้ทำหน้าที่เป็นกลไกตรวจสอบนะคะแต่กลายเป็นเครื่องมือสืบทอดอำนาจของคนบางกลุ่ม ท่านประธานหากเราย้อนกลับไปถึงบทบาทหน้าที่ที่มาของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระนั้นล้วนเกิดมาจากรัฐธรรมนูญปี 40 ด้วยเจตจำนงสำคัญค่ะที่ต้องการให้รัฐบาลมีเสถียรภาพมีระบบตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐของรัฐบาลและหลักประกันสิทธิเสรีภาพของประชาชนจึงได้มีการออกแบบกลไกต่างๆออกมามากมายทั้งศาลรัฐธรรมนูญที่มีหน้าที่พิทักษ์รัฐธรรมนูญพิทักษ์สิทธิของประชาชนตามหลักประกันที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ ออกแบบกลไกกกต.ปปช.สตง.คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนผู้ตรวจการแผ่นดินที่มีหน้าที่ในการตรวจสอบถ่วงดุลการใช้อำนาจของรัฐเพื่อลดการผูกขาดอำนาจทางการเมืองป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันปกป้องสิทธิเสรีภาพของประชาชน แล้วก็คิดว่าหากเรามีตุลาการองค์การ ตุลาการรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระที่มีความเป็นอิสระมีความเป็นกลางอย่างแท้จริงจะสามารถทำให้การเมืองไทยพัฒนาต่อยอดไปได้ก็เลยออกแบบกลไกการได้มาซึ่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอย่างเป็นระบบที่ถอยห่างจากอำนาจทางการเมืองแต่เชื่อมโยงกับประชาชนผ่านสวค่ะสมาชิกวุฒิสภา ขอสไลด์ขึ้นเลยนะคะ รัฐธรรมนูญ 40 เป็นปีแรกที่มีการวางโครงสร้างศาลรัฐธรรมนูญอย่างจริงจังจะเห็นว่าตุลาการมีที่มามาจาก3สายมาจากสายที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกามาจากที่ประชุมใหญ่ตุลาการศาลปกครองสูงสุดและมาจากผู้เชี่ยวชาญสายวิชาการที่จะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการสรรหาขึ้นมาค่ะแล้วเสนอให้วุฒิสภาที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน 100% ให้ความเห็นชอบ ต่อมาในรัฐธรรมนูญปี 50 ค่ะท่านประธานโครงสร้างยังคงคล้ายๆเดิมแต่มีการเปลี่ยนแปลงสำคัญ2เรื่องก็คือเพิ่มเติมตัวแทนองค์กรอิสระเข้ามาในคณะกรรมการสรรหา และเปลี่ยนจากวุฒิสภาผู้ให้ความเห็นชอบที่เป็นคนที่มาจากประชาชน 100% นั้นเป็นครึ่งหนึ่งมาจากการเลือกตั้งครึ่งหนึ่งมาจากการสรรหา สุดท้ายรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันปี 60 ค่ะมีการเพิ่มสัดส่วนผู้ทรงคุณวุฒิสายราชการเข้าไปเป็น4สายแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือมันถูกตัดขาดออกไปจากอำนาจของประชาชนโดยสิ้นเชิงเพราะอำนาจในการคัดเลือกตุลาการต้องมาจากความเห็นชอบของวุฒิสภาทั้งหมด ที่มาจากการแต่งตั้งของคสช. 250 คนค่ะ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับประชาชนแม้แต่คนเดียว จากโครงสร้างที่เปลี่ยนไปทั้งหมดนี้นะคะจะเห็นภาพชัดเจนว่าอำนาจในการคัดเลือกตุลาการศาลรัฐธรรมนูญรวมศูนย์อยู่ที่วุฒิสภาความยึดโยงกับประชาชนลดลงทุกครั้งจากการมีรัฐประหารจากเดิมวุฒิสภามาจากการเลือกตั้ง 100% ก็เหลือกลายเป็นว่าครึ่งหนึ่งเลือกตั้งครึ่งหนึ่งสรรหาสุดท้ายถูกแต่งตั้งทั้งหมดโดยคณะรัฐประหารแม้ในปัจจุบันเราจะมีสวชุดใหม่ค่ะแต่วิธีการเลือกก็ยังไม่ใช่การเลือกตั้งโดยประชาชนอยู่ดีแต่เป็นการเลือกกันเองในหมู่ผู้สมัครเท่านั้น สไลด์ลงได้เลยนะคะองค์กรอิสระอื่นๆก็เช่นเดียวกันค่ะสุดท้ายปลายน้ำแล้วกระบวนการสรรหาก็ต้องจบที่สวเหมือนกันทั้งหมด เราเห็นปัญหาชัดเจนขึ้นเรื่อยๆองค์กรอิสระมีอำนาจสูงมากชี้ผิดชี้ถูกให้คุณให้โทษได้ตามอำเภอใจทำอย่างนั้นไม่ได้เราเลยต้องมีกระบวนการตรวจสอบถ่วงดุลรัฐธรรมนูญปี 4050 ถึงมีกลไกการตรวจสอบค่ะแต่รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันถอดกลไกการตรวจสอบถอดถอนจากสวสสและประชาชนออกไป นี่คือปัญหา สิ่งนี้พิสูจน์ให้เห็นได้ชัดถึงสมการที่ว่าท่านได้รับอำนาจมาจากใครท่านจะใช้อำนาจรับใช้คนนั้นผลของมันก็คือเราได้เห็นการตีความกฎหมายที่ขัดต่อสามัญสำนึกทางประชาธิปไตยเราเห็นการยุบพรรคการเมืองที่ผ่านการเลือกตั้งมาจากพี่น้องประชาชนหลายสิบล้านคนเห็นการตัดสิทธิ์ผู้แทนของประชาชนโดยที่ประชาชนไม่มีอำนาจไม่มีช่องทางใดๆในการตรวจสอบถ่วงดุลกลับเลยหรืออย่างกรณีล่าสุดเราเห็นคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญค่ะที่ออกมากำหนดวิธีการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่เขียนไว้ด้วยว่ารัฐสภาไม่สามารถให้ประชาชนเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญได้โดยตรงซึ่งเป็นการให้ความเห็นเพิ่มเติมเองไม่ใช่การตอบคำถามที่เกิดข้อขัดแย้งในรัฐสภาด้วยซ้ำ เกิดเป็นข้อสงสัยค่ะว่าศาลรัฐธรรมนูญกำลังใช้อำนาจล้นเกินหรือไม่ศาลรัฐธรรมนูญได้รับอำนาจมาจากรัฐธรรมนูญแต่กลับมาสั่งผู้ทรงอำนาจในการสถาปนารัฐธรรมนูญในระบอบประชาธิปไตยก็คือประชาชนเสียเองดิฉันจึงไม่แปลกใจค่ะที่ประชาชนมีคำถามกันอย่างแพร่หลายว่าเรามีศาลรัฐธรรมนูญเอาไว้คุ้มครองรัฐธรรมนูญหรือเพื่อคุ้มครองอำนาจของใครสิ่งที่ทรงอำนาจจริงๆแล้วคือศาลรัฐธรรมนูญหรือรัฐธรรมนูญกันแน่ เพราะมันเป็นองค์กรที่มีอำนาจสูงสุดในการตัดสินชี้ขาดทางการเมืองแล้ว ผลค่ะว่าทำไมเราต้องมาออกแบบการเมืองใหม่ผ่านการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ด้วยกันเพื่อพาเราทุกคนก้าวออกจากหลุมดำทางการเมืองนี้ที่เราต่างยอมรับร่วมกันค่ะว่ารัฐธรรมนูญปี 60 ที่หลายๆท่านเรียกกันว่าเป็นฉบับปราบโกงเนี่ยเป็นอุปสรรคต่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระไม่สามารถเป็นกลไกตรวจสอบถ่วงดุลเพื่อสร้างนิติรัฐนิติธรรมไม่สามารถสร้างเสถียรภาพทางการเมืองและปกป้องสิทธิเสรีภาพของประชาชนได้ตามเจตจำนงแรกเริ่มในการก่อตั้งขึ้นมา ดิฉันจึงอยากขอให้เพื่อนสมาชิกทุกท่านในที่นี้โหวตรับร่างหลักการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับพรรคประชาชนที่จะเป็นประตูไปสู่การร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ด้วยการออกแบบกลไกให้สภาร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยมาจาก ประชาชนยึดโยงจากประชาชนได้มากที่สุดบนข้อจำกัดที่เรามี เพื่อแก้ไขโครงสร้างอำนาจทำให้ทุกองค์กรตอบสนองต่อประชาชนไม่ใช่อยู่เหนือประชาชน เพราะรัฐธรรมนูญคือข้อตกลงร่วมกันของทุกคนค่ะเป็นบ้านที่เราทุกคนต้องร่วมกันสร้างประชาชนต้องรู้สึกถึงความเป็นเจ้าของเพื่อให้เราทุกคนร่วมกันปกป้องรักษาและยืนหยัดในคุณค่าอย่างแท้จริงขอบคุณค่ะ